เนี่ยเป็นเรื่องของอยู่ไม่นิ่งกับหุนหันพลันแล่นนะนะอยู่ไม่นิ่งหุนหันพลันแล่นก็ตรงไปตรงมาเลย
อืม
อยู่ไม่ค่อยนิ่ง
<chuckles> ครับ
ปรูดปราดเขาบอกว่าเหมือนแบบมีเครื่องยนต์ติดอยู่ในตัวตลอดเวลา
อืม
นั่งนิ่งๆเราไม่ได้อะเด็กจะบอกว่าแบบมันอึดอัดอืมเราต้องวิ่งมันจะต้องไปมันเหมือนต้องต้องเดินทางตลอดเวลาแล้วก็ หุนหันพลันแล่นที่ว่าเช่น บอกให้ รอก็รอไม่ได้
อืม
จังหวะมันไม่ค่อยดี
อืม
ผู้ใหญ่พูดอยู่ ก็แทรกขึ้นมาบางทีกลับกลายว่าดูเหมือนเป็นเด็กที่แบบไม่มีมารยาท
อืม
แต่จริงๆเป็นเพราะว่าเขารอไม่ได้เขาเลยต้องแทรก
ครับ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพที่โรงเรียนอาจจะเป็นว่าพอต้องไปเข้าคิวซื้อของอะไรบางอย่างเนี่ย เช่นซื้ออาหารที่โรงอาหารหรือ เข้าคิวเพื่อจะเล่นกิจกรรมกับเพื่อนเนี่ย
อือฮึ
เธอไม่เคยรอเลย
อือฮึ
หรือบางทีไอ้ความหุนหันพลันแล่นเนี่ยส่งผลต่อสัมพันธภาพกับเพื่อนในโรงเรียน